ไฟกำลังขึ้น ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเด้อพี่น้อง นี่ข้าวจี่เฮาก็มาแล้วครับ พร้อมแล้ว ไข่ครับ ไข่ ใส่ไข่น้ำครับ ฟองหนึ่ง คนหลายเถอะวะ อืมบ่ทันได้ใส่เด้อครับไข่เนี่ย คือว่าให้มันหมาดๆจักหน่อย จั่งสิทาไข่ครับ อ่า มันเข้ากัน เริ่มทาไข่ครับ นี่ ไข่นี่ก็ผสมเกลือเลยเด้อครับพี่น้อง ผสมเกลือแล้ว นั่นละ บ่มีวิธีการทาก็แล้วแต่ไผแต่มัน แต่สำหรับลุงยอดก็เอามาจากข้างใน ทาข้างในก่อน ค่อยๆรีดออกมาข้างนอกครับ นี่ ทาเด้อ น้องก็ได้ เพื่อให้ได้อรรถรสนะ นี่คือกันครับ เพื่อบ่ให้มันเหี่ยว่านะฮะ บางคนก็อาจจะใช้แป้งก็ได้ครับ แต่ลุงยอดบ่ได้ใช้ครับ ใส่ ใส่สิ่งที่มี ไข่รูปหัวใจครับ บื้อไปแล้ว นั่นนะ แซ่บนะครับ เช้าๆครับ เสียงไก่ขัน อืม นี่นะครับ ปูน ป่าเพิ่นตัดต้นไม้ครับ ทางเข้าบ้านสวน บรรยากาศ ส่วนลูกชายจะไปเรียนนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า เช้านี้เด้อครับ ไฮไลท์เฮาอยู่ที่ <coughs> ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่รูปหัวใจ เดี๋ยวครับพี่น้อง ไฟก็แบบนี้นะครับแล้วแบบไม่ต้องให้มันแห้งไฟ อุ่นๆนะ แล้วก็พริกครับ ใส่มือนี่แหละพริกเนี่ย ให้มันหมาดๆนะครับเด้อพี่น้อง นี่ พริกแล้วก็ทาอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับ มันจังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ก็จี อ่ะไปแล้วบ่ มาทากินข้าวจีดิ ลูกชายไปเรียนนะครับ <laughs> ลูกชายไปเรียนนะครับ ถ้าแบบอันนี้ครับแบบแบบว่าบ่ต้อง ใส่ อย่างหลายครับใส่ไปนิดหน่อยพอพอดีกินแซ่บๆครับพี่น้องครับ ถ้าหลายมันก็สิเอี่ยม อ๋อนี่แหละ อืม พอ หน่วยเดียวเนาะไข่ บ่ได้ใส่หลายใส่หลายบ่ดี บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ ประมาณนี้ครับ อยู่บ้านสวนด้วยครับนี่ เสียงไก่ปลากับขันครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆตะเวนกำลังสิขึ้นครับพี่น้องครับ อากาศหนาวหนาว คักแห้งอากาศบรรยากาศ ต้นไม้ต้นไหลพวกนี้ก็ เริ่ม นั่นนะครับเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว อ้าวแมวไล่เอ้ยหมาไล่แมวครับนี่นี่ครับ ดูแมวครับอยู่ข้างบน <laughs> นี่ครับ <laughs> โดยเฉพาะไอ้หมาตัวนี้มันชอบไล่นะฮะ <laughs> ป้า แมวยัง <laughs> แมว <laughs> หมาอะไร นะครับป้าแก มันไม่ลงมาแล้วป้านะยืนเทิง แมว ไม่ใช่นกนะแต่เป็นแมว โอ้ย มีหางกิน ข้าวจี่รูปหัวใจนะฮะ แล้วก็พลิกอีกรอบนึงนะฮะ นี่ครับ ร้อนนี่ ข้าวจี่รูปหัวใจครับ ตรงกลางก็จะมีไข่นะฮะไข่ขอบๆก็จะมี ข้าวแล้วก็โรยเกลือไว้ รับรองอร่อย ไม่อร่อยก็ว่าอร่อยเองอ่ะนี่ยังไง เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะดูไก่ ไก่ป่า นี่ครับไก่ป่า ไก่ป่านะฮะ ไก่ที่อยู่บ้านสวนนะฮะส่วนมากก็เป็นไก่ป่าที่ออกมาจากป่า อันนี้ก็ป่านะฮะป่า ตอนนี้ไปหากินหมดแล้ว <coughs> ต้นประดู่ตัดแล้วครับต้นประดู่ ต้นประดู่ตัดแล้วแต่มันก็เกิดใหม่นะ ทุกคนต้นเบลเลอร์นะครับตอนนี้ เหลือต้นสะเดานะ เป็นป่าป่ายูคา นี่ครับบ้านสวนครับ บ้านสวนลุงยอดนะฮะผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าใครมาเที่ยวก็จะได้มานอนนี่แหละครับ นี่ <laughs> นี่ก็อยู่ในหลืบนี่แหละ อยู่ในนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาเลาะบ้านสวนอีกทีนึงนะครับผม